สระน้ำธรรมชาติ นี่พนักงาน
คุณอย่าให้อย่าถ่ายติดหนูเอาเป็นกับข้าวกลางวันครับ
เออนี่พนักงาน นี่น้ำหมักครับไอ้เตรียมสระว่ายน้ำให้กับ
กูไหวเองเนี่ย
ไอ้เตรียมสระว่ายน้ำ
เงียบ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 กูถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวไม่มีคนดู
ต้องไหวเอง
นี่เตรียมสระว่ายน้ำนะครับนี่
ระวังนะ กูอยากหัวเราะโอ้ย
รีวิวสระว่ายน้ำ นี่ระบายน้ำระบายน้ำ
ติดตามช่องหนูด้วย
กุ๊บกิ๊บ
ช่องแหนมเกอร์ค่ะ
แหนมเกอแหนม ไม่ใช่แหนมเน่านะครับแหนมเกอ
แหนมเน่า
นี่ดิ สระว่ายน้ำลูกเสือ
ถ่ายคลิปด้วยเนี่ย กูต้องไหวดูเป็นตัวอย่างนะ
ต้องว่ายด้วยนี่
น้ำเน่า ก็ไม่กูไหวเลย
มีแต่อาหารในนั้น
ระบายออกระบายออก
ต้องอ่านงาน ระวังตกนะคะ
แหนมเกอ อ่ะ อ่ะอ่อนแล้วไป
ครูบาจอยโทรมา
ไปโอเค ปล่อยทิ้งไว้นี่แหละ
บอมบอม
รถไฟ
สระว่ายน้ำ
ไม้เข้ามา นั่นก็บอกพี่แววไว้ทัว ไม้ใครทิ้งไว้อะ เปิดเปิดเปิด
วิ่งวิ่ง